โรงเรียนสตรีวัดระฆัง กรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนสตรีที่ตั้งอยู่บริเวณวัดระฆัง โฆสิตารามวรมหาวิหาร แต่เดิมเป็นโรงพยาบาลทหารเรือชั่วคราว และภายหลังได้เปลี่ยนมาเป็นสถานศึกษา มีชื่อเสียงด้านวิชาการและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยเฉพาะด้านศิลป์ วัฒนธรรม ภาษา และคณิตศาสตร์ ปัจจุบันได้เปิดรับเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก
แล้วหลักสูตรโรงเรียนมีอะไรบ้างครับ
หลักสูตรโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนโครงการพิเศษเน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนโครงการพิเศษภาคภาษาอังกฤษหรือ เอ็ม อี พี และห้องเรียนปกติ หลักสูตรโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนโครงการพิเศษภาคภาษาอังกฤษหรือ เอ็ม อี พี ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ ห้องเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีน ห้องเรียนภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส และห้องเรียนภาษาอังกฤษสังคมศึกษาและภาษาไทย
แล้วค่าเทอมโรงเรียนเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนเน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้องเรียนภาคภาษาอังกฤษหรือ เอ็ม อี พี ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และห้องเรียนปกติประมาณ สองพันแปดร้อย บาท ค่าเทอมโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนภาคภาษาอังกฤษ เอ็ม อี พี ประมาณ สองหมื่น บาท ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ประมาณ สองพันแปดร้อย บาท ห้องเรียนภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ประมาณ สองพันแปดร้อย บาท ห้องเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนประมาณ สองพันแปดร้อย บาท ห้องเรียนภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสประมาณ สองพันแปดร้อย บาท และห้องเรียนภาษาอังกฤษสังคมศาสตร์ภาษาไทยประมาณ สองพันแปดร้อย บาท
ข้อสอบเข้าโรงเรียนนี้ยากไหมครับ
การสอบเข้าโรงเรียนสตรีวัดระฆังกรุงเทพมหานครในระดับชั้นมัธยมศึกษานั้น จะอยู่ในระดับค่อนข้างยากสักหน่อย แต่ทางเราจะแนะนำให้เตรียมตัวการสอบไม่ว่าจะเป็นการฝึกทำโจทย์ หรือจำศัพท์ในข้อสอบภาษาอังกฤษ
มีคอร์สติวสอบเข้าแนะนำไหมครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจคอร์สสอบเข้าม หนึ่ง ม สี่ สามารถสอบถามเข้าได้ที่แอปเขียวพิมพ์ at sign chulatutor อย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะครับ